เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ไลฟ์สดกลางวันไม่ค่อยได้ เต็มที่ก็สิบคนเนาะค่ะเนาะวันหนึ่ง ไปดูคลิปให้เพื่อน ต้องต้องใช้เรากดลงใส่น้ำมัน จะเป็นที่ข้า ข้าวเป็นกับข้าวด้วยข้าวเที่ยวนี้เป็นไงไม่รู้ ไม่ทุกทีอ่ะร้อนแล้ว จับดูก่อน เริ่มร้อนแล้ว ร้อนจริงๆนะคะ เห็นไหมการเชื่อมต่อช้า น่ะเห็นไหมมันขึ้นอยู่เรื่อยการเชื่อมต่อช้า มันก็เลยไม่มีเพื่อน ไม่ได้ อากาศมันร้อน เราต้องค่อยๆไป ค่อยๆไป เราไปพยายามไปทุกคนที่คนไหนที่มาหา ยายฉลวยด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ไลฟ์สดกลางวันไม่ค่อยได้ อ่ะ ธุรกิจครอบครัวอ่ะ ธุรกิจครอบครัว น่ะเห็นไหมมันขึ้นอยู่เรื่อยการเชื่อมต่อช้า มันก็เลยไม่มีเพื่อน จะชวนเขามาเล่นน้ำมั้ง
แม่ก็หยุดทอดดิ ก็ตากตากตากไว้ไง
มันมันไม่สวยอ่ะ แปลกเหมือนกันน่ะ มันไม่เหมือนแบบ แห้ง แต่ก็เลยไม่มีเพื่อนเข้า มาดู มันไม่สวยอ่ะ แปลกเหมือนกันน่ะ มันไม่เหมือนแบบ แห้ง แต่เล็กๆน้อยๆด้วยค่ะเด้อทีมทำขนมนางเล็ก น้ำใบเตย คุยไปด้วยดูแพ็คขนมนางเล็กไปด้วยเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้นะเห็นไหมวันนั้นน่ะที่แม่ วันนั้นที่แม่ ที่ไม่ได้ทอดไว้ไว้ตั้งสองคืนน่ะ แล้วก็ทำให้โทรศัพท์ร้อน เดิน นั่งเลยข้าวมา พอแห้งโยนลงไปฟูฟูกรอบแป๊บเดียวตักขึ้นตักขึ้น ทอดไม่นานด้วย อ่ะ ยืนยันตัวตน กับ เอ ไอ เนาะค่ะเนาะกับ เอ ไอ แล้วนั่นเราก็ตื่นเช้าทอด วันละกระจาด ตื่นตอนยันตัวตนกับระบบ เอ ไอ เนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตน ให้เพื่อนๆยังรับรู้อยู่ค่ะกับ เอ ไอ รับรู้อยู่ เครื่องจะร้อน เดี๋ยวดีว่าจะ ถ้าเป็น ต้องใช้ จริงนะบางบางกระบางกระสอบที่แม่ซื้อ คุยทักทายกันเนาะค่ะเนาะหาความรู้ หาความรู้ มาช่าง ก่อนใช่ เวลาหน้าฝน เราก็ไม่ต้องปั้น คุยไปด้วยดูแพ็คขนมนางเล็กไปด้วยเด้อค่ะเด้อ น้องๆพูดหลายคนเปิดบ้านไม่ได้โทรศัพท์ร้อน จะไป ดูคลิปเพื่อนไป เกี่ยวกับโทรศัพท์ แฟชั่นอะไร เขาเรียกอะไรนะ แฟชั่นหมด จะชวนเขามาเล่นน้ำมั้ง
แม่ก็หยุดทอดดิ ก็ตากตากตากไว้อะ
มัน ทอดใหม่ๆกรอบๆโอ้ เครื่องร้อนแล้วเริ่มร้อนก็เลยไม่มีเพื่อนเข้า มาดู นั่งนานๆแล้วก็ปวดเอว ยืนแล้วก็มานั่ง ต่อช้า แล้วก็ทำให้โทรศัพท์ร้อน เกี่ยวกับโทรศัพท์ แฟชั่นอะไร เขาเรียกอะไรนะ แฟชั่นหมด โอ้สงสัยจะชวนเขามาเล่นน้ำหรือเปล่า เออไปพยายามไปทุกคนที่คนไหนที่มาหา ยายฉลวยด้วยค่ะเด้อ เดินตากแดดมันไม่ร้อนกันไงเด็กๆป้างชอบพาน้อง วันละสองเที่ยว การมาเปิดบ้านไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะก็เป็นผลดีกับตัวเอง เที่ยวแรกที่ตกห้าน ดับไปเฉยๆเลย โทรศัพท์นี่ร้อนมากเลย และนั่นเราก็ตื่นเช้าทอด วันละกระจาด ตื่นตอน เป็นเพราะสาเหตุอะไรทุกคน เปิดบ้านมันจะขึ้นหน้าจอว่าการเชื่อมต่อ วันละสองเที่ยว การเชื่อมต่อช้า เดี๋ยวแพ็คขนมเสร็จนี่ก็จะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนต่อ ก็พักเนาะค่ะเนาะเหนื่อยก็พัก การมาเปิดบ้านไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะก็เป็นผลดีกับตัวเอง